ด่วนที่สุดตอนนี้คือเวลาของเราล่าสุดครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวจิราพรสินธุไพรนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีและท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ท่านสุดฤทัยเลิศเกษมพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พร้อมหน้าพร้อมตาโดยท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรกล่าวบนเวทีเสวนา Global Soft Power Talks นะครับ The New Rules of Soft Power ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยหลักใหญ่ใจความสำคัญครับท่านบอกว่าเวทีนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางของไทยในการสร้างอิทธิพลใหม่ระดับโลกผ่านความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์วัฒนธรรมและนวัตกรรมโดยประเทศไทยเป็นประเทศที่มีประเพณีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ยังรากลึกศิลปะอาหารการต้อนรับขับสู้และวิถีชีวิตที่ทำให้ไทยเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกครับพร้อมเชิญชวนมาทำงานสร้างสรรค์นวัตกรรมและเติบโตไปด้วยกันเพื่อให้ประเทศไทยสามารถยืนหยัดในฐานะผู้นำระดับโลกด้านซอฟต์พาวเวอร์และเศรษฐกิจสร้างสรรค์